นู่นค่ะกำลังเดินมาแล้วค่ะ อันนี้คืออะไรนะ นกกระยางสายลับ <laughs> ดูไหม
อะไรข้างหน้าอะไร
ดูไหมนู่นไงตัวเฮี้ยสายลับ
ไม่กลัว
น้องตัวเฮี้ยสายลับมาแล้ว เป็นการสอดแนมถ่ายทำของเราเอง ที่นี่เรามีทั้งตัวเฮี้ยสายลับและ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
นกกระยางสายลับมาเป็นแพ็คคู่ และมนุษย์สายลับ <laughs>
น้ำใส
เป็นนาตาชาเหรอ คือตอนนี้เราจะไปที่ Tew Lay Bar ค่ะเป็นคาเฟ่นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีป้ายละ นี่ Tew Lay Bar 200 เมตรมันจะเป็น feel ประมาณนี้ค่ะ แล้วมันจะมีไฮไลท์ที่ไว้สำหรับถ่ายรูปมันจะเป็นแบบกิ่งไม้ยื่นออกไป แล้วเราก็จะไปนั่งถ่ายรูป กินข้าวกินปลาตรงนั้น เนี่ยมันก็จะเป็นทางเดิน ลัดเลาะ ริม เลไป
สำหรับ Tew Lay Bar นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นทั้งร้านอาหารกึ่งคาเฟ่กึ่งบาร์ มีอาหารและเมนูเครื่องดื่มต่างๆ ให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือมีจุดถ่ายรูปสุดเก๋ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายกันตรงนี้ รวมถึงเราสองคนด้วยค่ะ
ไปดูซิ เนี่ยมันเป็นอันนี้ค่ะทุกคน จะรอดไหมล่ะ หรืออันนี้ หรือตรงนี้ วืบลองดูไหม
ไม่ไปตรงนั้นอ่ะไม่ไป
กูลองไปเดินดูสิอ่ะ
มึงอยากไปก็ไป
<laughs> มึงมันมีที่จับอยู่ ห้องถอดรองเท้าหรือเปล่าวะ เนี่ยมันอุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ โอ้ยทุกคน แต่มันมีที่จับอยู่นะนี่ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยวิวมากไอ้ป่านไม่ได้มึงอ่ะไม่ได้ กูก็ไม่ได้มึง
กูไม่ไปหรอก
กูไม่ได้ โอ๊ยโอ๊ยมันโยกอ่ะ
กลับมากลับมา
มึงมันโยกอ่ะ
กลับมา
โอ้
กลับมา กลับมาเถอะ
อุ้ยขาด
เปลี่ยนมือจับกล้อง เปลี่ยนมือจับกล้องก่อน
มึง โอ้ย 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 โอ้ยเมื่อกี้ยังกล้าอยู่เลย เดี๋ยว มึง โอ้ย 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 โอ้ยกลับบ้านกันกลับบ้านกันลูก กลับบ้านเราแม่ปุ้ยกลับ
กูบอกแล้วไม่บอก
อุ้ยมึงโอ้
ตรงนั้นมันเหมือนมันจะหัก
ไม่มันโยกโยกยังไงก็ไม่รู้มึงมันดึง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 เลยตรงนั้นนะ ไปตรงนี้ก็พอ โอ้ยโอ้ยเวสเสียเลยอ่ะไหนลองดูซิอ่ะ
นี่แค่อยู่ตรงนี้ก็ได้แล้ว
โอ้ตรงนั้นมีชิงช้าด้วยนะเอาไหมล่ะ
ไม่เอา
เนี่ยตรงนั้นมีชิงช้าด้วยนะ
ไม่เอาอยู่ตรงนี้แหละ
อ่ะตรงนี้อ่ะไปได้ลูกอ่ะน่าจะรอดอยู่ตรงเนี้ย ไปซิ มันมีข้าง
ไหน ไหน อุ้ย
เพิ่งเห็น
อุ้ย
มีข้างอยู่ข้างบนต้นไม้ โอ้ย เพิ่งเห็นว่ามีข้างอยู่บนต้นไม้อ่ะนั่นน่ะนะ โอ้ยได้เจอข้างแว่นด้วยอ่ะตรงนี้อ่ะร้านนี้มีข้างแว่นด้วย
ไม่เว้น ผมอ่ะนี่มันผม
อ๋อหมายถึงอันนี้เหรอนี่ก็ข้างแว่นค่ะเนี่ยข้างแว่นคือหูค่ะ
หูอยู่ข้างแว่น
โอ้ยมีลิงมีข้างด้วยอ่ะ ไปนั่งกินข้าว รอก่อน
อ๋อได้ค่ะได้
ฮะฝนตกเหรอคะ ได้ค่ะย้ายเข้ามาข้างใน ฝนตกช่ำเลย เมื่อกี้ยังพูดว่าอะไรนะ
อะไรโอ้ยแมงวัน
แดดดี แดดกำลัง
ไม่แมงวัน
ออก ฝนตกแต่ไม่เป็นไรเราย้ายเข้ามาในร่มละมากินข้าวทุกคน น้ำได้ทำการแห้งลงไปแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงเย็น น้ำเหือดแห้งลงไปแล้ว น้ำลง
ที่เปิดแฟลชทำไม
อุ๊ย แม่ตรงนี้ภูเขาสวยมากเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะหันไป ฟึบ ว้าว แล้วก็มันจะมีภูเขาอยู่ตรงนี้ ดีนะ สวยอะ มันเป็นวิว เดี๋ยวเราจะเดินไปที่หาดพระนางนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะแทรกตัวเข้าไประหว่างภูเขา ตรงนู้น นี่เขาเดินไปกันทางนี้เราก็มากับเขานี่แหละ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันไปทางไหนอะ ดูในแมปแล้วก็เดินมาไปเรื่อยมาก ยังไม่เห็นคนปีนผาปาระเบิดอะไรเลยแม่
อ้าวเหรอ
มีไหม
ใช่ตรงนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ เขาปีนกันตรงไหนหรือเปล่า เธอรู้ไหม
ไม่รู้
โอ้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำยังไงดีอ่ะ
ฉันไม่รู้อะไรเลยฉันไม่หาเลย
<laughs> มันจะเป็นทางเดิน เลาะไปยังอันนี้ หาดพระนาง ไปทางไหนอ่ะ ทางนี้หรอ
ไม่หรอก
หรือทางนี้
ทางนี้มั้ง นี่ไงพระนางอยู่
ลากูนวิวพอยต์ถ้ำพระนาง
พระนาง
ทางนี้ เป็นอะไรอ่ะ เป็นหน้าผาเหรอ เป็นอะไร นี่ เป็นอย่างนี้ เป็นถ้ำเล็กๆ ระหว่างทาง เพลินตามากเลยอ่ะ เดินเที่ยวเล่นบนเกาะมีแบบภูเขาหินปูน มีซอก มีแซก มีถ้ำเล็กๆ มีแบบเพิงผาอะไรให้แบบ ได้เห็นตลอดเวลานะ แปลกหูแปลกตามาก อุ๊ย อันนั้นคืออะไร เขาปีนไปไหนกันน่ะ ปีนขึ้นไปเหรอ เนี่ย โอ้ my god มันเป็นทางปีนขึ้นไป อุ้ยสูงมาก อ๋อ ไปดูวิวพอยต์ เป็นลากูน โอ้โห แต่ละคน เปื้อนโคลนกันมาก <laughs> แม่เราจะมอมนะ
ดูชีแต่ละนางสิ
ดูสิ ดูเขาปีนขึ้นไปตรงนู้นละ
นึกว่าอาบโคลน
สูงมากเลยอ่ะ แล้วมันเป็นดินโคลนสีแดงเลยเนี่ย
เอาจริงถ้ามัน
แล้วคืออันนี้คือไม่เอาแล้วอ่ะ
มึง
กางเกงตัวเนี้ย
ไม่กูชอบนะเนี่ย
เออ
ถ้ามันไม่ฝนตกมาก่อนนะ มันน่าจะม่วนอยู่
จริง เออๆ
น่าจะดีอยู่ วิวข้างข้างบนน่าจะสวยแต่ว่า น่าจะลื่นมากตอนเนี้ยเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปไง
นั่นแหละ อย่าเลยเนาะ
ถ้าขึ้นคือมีแผลแน่นอน และน่าจะไหวแผลยังไม่อยากไปโรงพยาบาลตอนนี้
<laughs> อาโอเค บางทีเราก็ไม่ต้องทำทุก activity หรือทำทุก <chuckles> กิจกรรมก็ได้
เรามาแบบ สบายสบายบ้าง
เออ ใช่แบบ
เราไม่ต้องขึ้นภูเขาที่เราไปกัน
เราเป็นแบบชิลๆบ้างก็ได้
เออ
เดี๋ยวไปเที่ยวแบบหาดแบบ เบาๆแล้วกัน
เออ
อุ๊ย เย็นมาก ร่มเย็นเป็นสุข อากาศข้างก็ร้อนนะ ไม่ใช่ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเท่าเมื่อเช้า
เออ แต่มันเย็นขึ้นเพราะว่าฝนมันลง
ฝนมันลงแล้ว
แล้วก็มันเป็นร่มไม้ด้วยแหละ เนี่ย ตลอดเส้นทาง ถึงบอกว่าเพลินตามาก
บันทึกการเดิน
มาถึงหาดพระนางแล้ว
ทางเข้าทางเข้าถ้ำถ้ำเข้าอะไรล่ะ
คำเท่าเลย อันนี้เป็นถ้ำเหรอ
น่าจะใช่นะ
ทางเข้าถ้ำ แล้วก็นี่เป็นหาดพระนาง ยาวไปนู่น มันเป็นหาดที่แบบ ยาวประมาณ 400 เมตรน่ะ ทรายสีขาว น้ำทะเลสวย ดูคนเล่นน้ำกันเต็มเลย อันนี้ขนาดเป็นช่วงแบบ low season แล้วนะ เริ่มเข้าสู่ช่วง low season นะ ก็ยังมีคนมีฝรั่ง อยู่ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็น ถ้ำพระนาง มีศาลพระนางอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆค่ะทุกคน นี่ไงเขามีแบบ เชือกแบบ
สลิง
เชือกแขวนไว้แล้วเขามาปีนผากันตรงนี้หรือเปล่า ก็ปีนขึ้นแถวนี้แหละมั้ง
ไต่ขึ้นไปเนี่ยเหรอ
แล้วก็แบบปีนขึ้นปีนลง
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นหรือเปล่า ถ้าตรงนู้นเราโอเคตรงนี้มันจะขึ้นไงนี่หรอ
อุ้ยมันเป็นแบบมันจะมี
นอนขึ้นเลยเหรอ
ความยากของเขาไงแบบ
รอ
บางคนเขาก็จะแบบไต่แบบ เนี้ยไต่เป็นเพิงอย่างนี้ไปอย่างเงี้ยบางคน
อุ้ยหรือเปล่า
<chuckles> เป็นตุ๊กแกไง
ไม่เอา
<chuckles> เป็นแบบไต่ขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็จะมีระดับความยากของมันอยู่ แล้วแต่ความแบบสามารถของแต่ละคนอย่างนี้
นี่ไงนี่ไง
นี่ค่ะ ศาลพระนาง เขามีตำนานแหละแต่เราไม่รู้ว่าตำนานจริงๆเขาแบบ เล่าว่ายังไง แต่คนเขาก็จะมากราบไหว้เพื่อแบบ คนเรือเขาก็จะมากราบไหว้เพื่อขอพรให้เดินทางแบบ ปลอดภัยเวลาออกไปแบบ
ออกทะเล
ทะเลไปทำประมงอะไรอย่างเงี้ย
หาปงหาปลานั่นอะไรป้ายอะไร
แล้วก็จะมี เขามาขอแบบความรักอะไรอย่างนี้มั้งเขาก็เลยแบบ
หรอ
มาแก้บนด้วยประหลัดขิกอย่างเงี้ยไง
อ๋อที่ปิว ที่เขาว่า
เออนี่ก็คือถ้ำพระนางนะคะ เมื่อกี้เขาเดินเลาะกันตรงนี้เขาไปไหนมาแม่ลองไปดูซิ
เนี่ยเขาข้ามไปแล้วนะ
เขาไปทำอะไร ไปถ่ายรูปหรือเปล่าเธอ
สวยนะตรงนั้น
หรอ เราอยากไฟเลยดีไหมอุ้ยดูสิดูแบบ หินงอกหินย้อยมันแบบ แทงลงมาเหมือนแบบในหนังเลยอะ รองเท้าเปียกแล้วไม่ชอบแล้ว <laughs> มันเหมือนในหนังเลยอะดูแท่งหินนั่นนั่นคือหินนั่นน่ะ เราเดินไปไหมแม่โอ้ คลื่นแรงอยู่นะวันนี้ โอ้ย นี่ก็จะเป็นหาด ยาวไปโน่นเลย แดดมันยังร้อนอยู่เลยทุกคน ถ่ายรูปแสงมันแข็งมาก
ตาแข็งด้วย
<laughs> มันทำให้ตาเราแข็งตาเราไม่สู้แดด เดี๋ยวเราไปดู แวบๆแล้วกัน ดูเสร็จ
ดูอะไร
<laughs> ดูผู้ชายดูเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปแบบ
แต่ตรงนี้น้ำแรงมากเลยนะคลื่นแรงมาก
หาดอื่น น่าจะเป็นช่วงมรสุมแหละคลื่นมันเลยรุนแรงขนาดนี้
ปล่อยฉันหิวใจของฉันมา
<laughs> แล้วก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป ตรงหาดไร่เลดีกว่า มาถึงหาดไร่เลย์แล้วค่ะ แดดมันยังแข็งมากเลยอะ แดดรุนแรงมากเนี่ย เป็นชายหาดคล้ายๆกันคล้ายๆกับหาดพระนางนั่นแหละ แต่ตรงนี้มีความรู้สึกว่าหาดมันกว้างกว่าเนาะ
อืม
อาจจะด้วยแบบช่วงเย็นน้ำมันลงด้วยแหละ
เวิร์งมันอะ
เวิ้งแต่เวิ้งมันดูกว้างกว่าจริงๆแล้วก็ภูเขาหินปูนดูตระหง่านตามากกว่า
ไม่ทำอะไรละ
เขาก็จะมาทำ แบบ <laughs> อารมณ์แบบ
ก็มาที่นี่แหละ
ดูพระอาทิตย์ตกไง
หาที่ร่มไป
มาทำกิจกรรมทางน้ำดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นอย่างเงี้ยแต่มันยังไม่ตกหรอกมึงเขานอนอาบแดดกันอยู่มันร้อนอยู่แต่เราจะเดินไปตรงนู้นไงเราจะพาสไปเพื่อที่จะไปต้นไทรก่อน
อุ้ยไกลว่ะนะ หมายถึงว่าตรงนั้นมีอะไร มันได้เหรอ
ได้ ไม่รู้แต่รู้ว่าได้ แต่ทางไหนไม่รู้ หาความรู้จากฉัน ทุกวันเนี้ย ด้นสดค่ะเดินทะลุทะลวงไปเท่านั้นแหละได้ก็ไปไม่ได้ก็หยุดวกกลับ ถึงอุ้ยภูเขาใหญ่มากโซนนี้ เขาสวยมากสวยอ่ะแม่ ภูเขาสวยงามตระการตา เห็นไหม โอ้ ภูเขาล้อมหน้าล้อมหลัง เราล้อมคุณไว้หมดแล้วค่ะ
เราที่ทำการเรา
ก็คือไปต้นไทรก่อนเนาะเขาเป็นรูปอะไรนะถ่ายกับต้นมะพร้าวเยอะๆคืออะไรตรงนี้ก็มีต้นมะพร้าวไหม
ตรงนั้นมันดูเป็นระเบียบ
อ๋อ ระเบียบวาทศิลป์ อย่าไปเลย ไปเดี๋ยวเราลองหาทางไปดูก่อนก็แล้วกันนะเผื่อมันสวยถ่ายรูปอะไรอย่างงี้กับบิกินี่ อย่าเพิ่งลดให้หนูเลยค่ะหนูจะไปอ่าวต้นไทรอะค่ะ มันไปยังไงอะคะคุณป้า
ป้าบอกว่าต้องปีน
นั่นน่ะเดินไปเดินไป
ข้ามเขา
เขาเดิน
ตรงนี้เหรอคะมันมีซอกตรง
เลาะ
นั่นน่ะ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 มันมีโต๊ะเนี่ยที่ฝรั่งเขายืนถ่ายรูปอยู่นะแล้วก็เดินไปเดินขึ้นเขา
นั้นเหรอ ตรงนั้นเหรอคะ
ไกลไหม
อ๋อ ไกลไหมคะ ไม่มาก
ไม่มาก
แต่ไม่น้อย
ไม่น้อย ลองดูได้ลูก
ได้ค่ะขอบคุณนะคะคุณป้าบอกว่าต้องเดินไปตรงนู้นก่อนตรงที่ฝรั่งยืนอยู่ แล้วเราก็เดินเลาะเลาะไปคุณป้าบอกไปค่ะ ไปดูว่า อ่าวต้นไทร จะเป็นยังไง นี่ คุณป้าบอกว่าให้มาทางนี้ ใช่เหรอแม่ ไม่เห็นมีป้ายมีอะไรเลย ตรงนี้แหละ โอ้โห
หรอมึงจะไปหรอ
ไม่แต่เขาว่ามันจะยากแค่ตรงนี้แล้วพอเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นทางเดินเป็นป่าง่ายๆละ
แล้วขากลับล่ะก็ต้องกลับทางเดิม
ใช่ ไปไหมเร็ว ไปดูก่อน ชีวิตอโคนลา แสน
มันได้หรอ
ได้นี่ง่ายมึง มันยากแค่ตรงนี้ ค่อยๆขึ้นมา
เอาอีกแล้วนะ
ค่อยๆ
ทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว
<laughs> ไม่ลองมาดูก่อนลองมาดูก่อน ทำไมเขาเลาะมาจากตรงนั้นได้ล่ะ ตรงนี้ไปได้ใช่ไหม
คอนเทนต์อีกแล้ว
ไปดูไปดู
ดูตัวนี้สวยมากเลยอะ
เออ นี่ไง มันก็จะเป็นเส้นทาง <laughs> เปรี้ยวใจเย็นเปรี้ยว มึงเดินง่ายอยู่
รอเซนจังด้วย
เข้าซอกถ้ำมาอีกแล้ว
ไหนอะ
โอ้ย เนี่ยมันเลาะไป นี่ไง นี่ไงเป็นทางเดินแล้วนี่ นี่ ทางไปอ่าวต้นไทร
โอ้ แต่ว่าไม่ขึ้นเขาไง
นิดนึงมั้งไม่ได้เยอะนะ เท่าที่ไปดูเขามาน่ะ เรามาถึงแล้วค่ะทุกคน
จะตกแล้ว มันเดินข้างล่างได้เหรอ
นี่ไงมันเป็นหน้าผาตรงนี้เขามาปีนผาตรงนู้นเห็นไหม นู่นต้นมะพร้าวของน้องปานอยู่ตรงนู้น แต่ทางลงอยู่ตรงนี้ สูงมาก
ไม่ไหว มันสวยนะเออมันสวย
เออสวยแล้วก็เงียบสงบกว่าฝั่งนู้นเยอะเลยอ่ะ
อ่ะรีบลงไปมึงลงไปก่อน
อย่าเลยมึงไปกลับ
ถ้ามึงจะลงก็ลงไปก่อน
เรากลับเถอะ มันอันตรายนี่
มันไม่อันตรายมาก
ขอดูเขาลงหน่อยสิเอาลงลงไง อ้าว
เขา balance ดี
เขาชิลมาก
เขาเคยมาบ่อย
ไม่
เขาเป็นเจ้าของที่นี่ อู้ไปเลยอ่ะ
อ่ะลองดูสิไป มึงลองไหม
มึงไปก่อนไหม
อ่ะลองนะ
ลื่นไหม
ไม่ลื่นนะมึง ค่อยๆลง แต่มึงอย่าทำให้มันลื่นแล้วกัน
ยังไงวะ
เออได้อยู่ได้อยู่มึง ระวังอย่าถู <laughs> กูเสียว แตน ค่อยๆ จับเชือกแล้วค่อยๆลงมา เออ
อ่า
เออนั่นน่ะตรงนี้นะเร็วๆเร็วๆหายใจลงมาจะไปอยู่เมิน นี่ย่ำย่ำ เออ มีทางที่มันง่ายกว่านี้ไหม
เราบริจาคไหมให้เขา
มีเรือไหม มีเรือให้เขาไปส่งเราไหม ดูนี่
เก็บแล้วเห็น
ทิ้งเลยค่ะ คือกูเอาชีวิตกูก่อนอย่างเงี้ย ถึงแล้วลงมาถึงแล้ว หาดต้นไทร โอ้ยมันสงบมันเงียบมากตรงเนี้ย เนี่ยเมื่อกี้เขาเดินเลาะไปตรงนี้อะมึง เขาเก่งเกิน
น่าจะลุยน้ำไปนั่นแหละ
เออไม่เอาดีกว่ามึง นี่อุ้ยเขาปีนหน้าผาเขาปีนขึ้นไปแล้วทุกคนดูสิ สูงมากเลยเนาะ โอ้ my god ไม่สู้อ่ะ โอ้ยน้ำใสไหมดูสิอ่ะไหนๆก็มาละจุ่มน้ำเห็นน้อยมึง อ่ะเย็นละ แช่เล่นเย็นใจละ โอ้ทรายแต่ทรายมันเม็ดมันเป็นทรายหยาบอะทรายแบบ
ทรายมันเด็ก
ทรายมันไม่ใช่ทรายละเอียดเหมือนฝั่งนู้น ดูสิภูเขาเนี่ยที่เขามาปีน อ๋อทอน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 ต้นมะพร้าวไปต้นมะพร้าวไหมล่ะ
ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปด้วยนะ
นั่นน่าจะเป็นรีสอร์ทหรือเปล่ามึง
ถ่ายรูปเรากลับไป
กลับมาที่หาดไร่เลแล้วค่ะทุกคน ไม่ไหวละเหนื่อยมากวันนี้เรามาทำอะไรก็ไม่รู้นี่ แต่ก็ได้เห็นแบบ แต่ละหาดอะเนาะว่ามันมีแบบ ความพิเศษเฉพาะตัวยังไงอย่างหาดต้นไทรอะมันก็จะมีความเงียบสงบกว่าหาดอื่นๆแถวนี้ไง หาดไร่เลคนก็จะเยอะเนี่ยคนเยอะมาก แต่สวยสวยทุกหาดเลยหาดพระนางก็มีคนคนก็เยอะตรงนั้นอ่ะเขาเล่นน้ำกันฉ่ำฝั่งของเราที่เป็นที่พักอ่ะ ฝั่งอะไรนะเขาเรียกว่าไร่เลตะวันออกตรงโซนนู้นส่วนใหญ่มันจะเป็นผับเป็นบาร์เป็นที่พักอย่างเงี้ยแหละมันก็ไม่ค่อยมีคนมาเล่นน้ำหรอกเพราะว่ามันเป็นป่าชายเลนอย่างที่บอกไปเนาะเดี๋ยวจะนั่งดูพระอาทิตย์ตกว่าจะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ชิลๆเลยแล้วกันเนาะเหนื่อยมาทั้งวันละ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ และกด Subscribe เพื่อติดตามว่าเราจะไปทะเลเทไถที่ไหนกันต่อ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ